ครับจุด เอฟ ซี การชนะทุกท่านครับวันนี้เรากลับมาเจอกันเหมือนเช่นเคยนะครับคลิปนี้นำเสนอประเด็นหลังเกม สอง คู่ สอง สนามครับเชลซีเจอกับนิวคาสเซิลแล้วแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเจอกับทางเวสต์บรอมวิชอัลเบียนในคู่ดึกเมื่อคืนนี้มีปัญหา วี อาร์ เกิดขึ้นนะครับเราจะมาวิเคราะห์เจาะประเด็นสิ่งที่น่าสนใจกันในคลิปนี้คลิปเดียวนะฮะฟังกันจบแล้วช่วยกันกดไลค์กดแชร์ส่งคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้เหมือนเช่นเคยใครที่ยังไม่เคยกด subscribe ติดกระดิ่งยังไงก็รบกวนกดติดตามช่องทางนี้ด้วยนะครับเพราะว่าที่นี่ Eka Channel เป็นช่องทางของแฟนบอลทุกสโมสรครับ เดี๋ยวเริ่มจากเชลซีแล้วก็นิวคาสเซิลกันก่อนนะครับเชลซีก็สามารถเอาชนะไปได้สองประตูต่อศูนย์หลังจากจบเกมเนี่ยโอ้โหผมไปท่องในโลกโซเชียลนะครับไปดูซิว่าคอมเมนต์ต่างๆของแฟนบอลเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะครับแน่นอนครับชี้ชัดไปที่นิวคาสเซิลโดยที่บอกว่านิวคาสเซิลเนี่ยโอ้โหหมูตู้เหลือเกินอะไรก็ไม่รู้เป็นทีมที่ไม่มีอะไรเลย มีช็อตยิงตัวเองตายทำเข้าประตูตัวเองกองหลังนี่ก็เปื่อยยุ่ยเป็นกระดาษทิชชู่เปียกน้ำได้จังหวะจอๆจังหวะเน้นๆน่าจะเป็นประตูก็ยิงข้ามคานไปซะอย่างนั้นมีโอกาสเท่าไหร่ก็ยิงนกตกปลานะครับเกมสร้างสรรค์ก็ทำได้อย่างย่ำแย่ไร้ซึ่งจินตนาการที่ดีแม้ว่าจะมีเสียงค่อนขอดแบบนี้นะครับแต่สิ่งหนึ่งที่ต้องยอมรับเลยนะครับก็คือคุณภาพของเชลซีครับ ไม่ว่าจะเล่นสวยเล่นแย่เล่นอย่างไรก็ตามทีแต่สุดท้ายเชลซีเขามุ่งเน้นไปที่ชัยชนะเพราะว่าชัยชนะคือสิ่งสำคัญที่สุดของฟุตบอลครับแล้วชัยชนะเมื่อคืนนี้หลังจากที่บุกไปเข็นนิวคาสเซิลสองประตูต่อศูนย์ส่งผลให้ตอนนี้นะครับทำสถิติชนะห้านัดรวดรวมทุกรายการไปแล้วสำหรับเชลซีแล้วนอกจากนี้นะครับก่อนที่สเปอร์จะเจอกับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยเชลซีเองก็สามารถขึ้นแท่นไปเป็นจ่าฝูงแล้วนั่นคือการขึ้นแท่นเป็นจ่าฝูงครั้งแรกในรอบถึงสองปีเลยทีเดียวนะครับเรียกได้ว่ามันสร้างความมั่นใจให้กับเด็กๆของแฟรงค์แลมพาร์ดได้เป็นอย่างดีแล้วสิ่งที่ได้เห็นนะครับก็คือคุณภาพในการจบสกอร์นะครับโดยที่พวกเขาก็ยังคงเดินหน้าฆ่าคู่แข่งตายสนิทแม้ว่าจะเจอรถบัสสองชั้นสามชั้นสี่ชั้นอะไรก็ตามทีแต่สุดท้ายเชลซีก็จะสามารถเสาะหาหนทางในการทำประตูได้สำเร็จครับอย่างเช่นจังหวะที่ติโมแวร์เนอร์ได้บอลในเขตแดนตัวเองเขาใช้ความเร็วความคล่องตัวสปีดต้นกระชากลากเลื้อยหนี ผู้เล่นของนิวคาสเซิลสองคนซ้อนนะครับแล้วก็ผ่านบอลอย่างเหมาะเหม็งให้กับแทมมี่อับราฮัมได้ยิงประตูครับลูกนั้นต้องบอกเลยนะว่าเป็นการเข้าทำที่ใช้จังหวะน้อยไม่เปลืองและเด็ดขาดและแม่นยำครับการทำแอสซิสต์ของติโมแวร์เนอร์แน่นอนครับนี่คือหนึ่งอาวุธอันตรายมากๆของเชลซีครับโดยที่ไม่ต้องคาดหวังเพียงแค่ยิงประตูเท่านั้นครับแต่ว่าติโมแวร์เนอร์ยังสามารถทำแอสซิสต์ให้กับเพื่อนร่วมทีมได้ในทุกรูปแบบครับโดยการทำแอสซิสต์ในครั้งนี้นะครับทำให้ติโมแวร์เนอร์เนี่ยยังคงโชว์ฟอร์มได้อย่างร้อนแรงและก็ต่อเนื่องมีส่วนร่วมในการได้ประตูโดยตรงนะครับหกครั้งจากห้าเกมหลังสุดโดยที่ยิงประตูด้วยฝีเท้าของตัวเองนะครับสี่ครั้งและแอสซิสต์ให้กับเพื่อนร่วมทีมอีกสองครั้งครับเรียกได้ว่า ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมจริงๆครับสำหรับติโมแวร์เนอร์แสดงให้เห็นถึงคุณภาพที่ชัดเจนที่สุดครับแล้วก็แน่นอนครับตอกย้ำว่าเขาคือนักเตะที่ยอดเยี่ยมของวงการ และการก้าวขึ้นมาเป็นหัวแถวของตารางอย่างต่อเนื่องของเชลซีครับนับว่าน่าสนใจมากๆนะครับเห็นได้ชัดเลยนะครับว่าทีมเชลซีฤดูกาล สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด ของแฟรงค์แลมพาร์ดมีความลงตัวมีความสมดุลมากขึ้นเรื่อยๆต่อให้เกมนี้นะครับจะเป็นอีกเกมหนึ่งที่ยังไม่มีคริสเตียนพูลิซิสปีกทีมชาติสหรัฐอเมริกาและยังไม่มี คายฮาเวสเพลย์เมเกอร์ตัวเก่งทีมชาติเยอรมันแต่เกมรุกยังดูทรงพลังเหมือนเดิมครับไม่ว่าจะเป็นการขึ้นเกมของติโมแวร์เนอร์การทำประตูของแทมมี่อับราฮัมการสร้างสรรค์ของเมสันเมาท์มาเลยทำให้นาทีนี้นะครับ ทีมของแฟรงค์แลมพาร์ดได้รับการจับตามองแล้วกูรูหนังหลายท่านบอกว่า เมื่อมันเป็นทรงนี้เล่นได้ดีแบบนี้เชลซีมีโอกาสสูงนะครับในการที่จะ ขึ้นมาท้าทายลิเวอร์พูลและก็แมนเชสเตอร์ซิตี้รวมไปถึงทีมอย่างสเปอร์เต็มตัวนะครับในการที่เราลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้ด้วยเช่นกันดีทั้งรุก แดนกลางก็แน่นและรับก็ไม่เสียประตูง่าย ซึ่งแน่นอนครับก็ต้องยอมรับเลยนะครับว่าหลายเกมมาแล้วนะครับที่มาตรฐานของเชลซีทำได้อย่างดีต่อเนื่องครับอ่าอย่างเช่นนะครับเกมรับ จะต้องฝากความหวังเอาไว้ที่เอดูอาร์เมนดี้ แล้วเมนดี้เองนะครับเกมนัดนี้แม้ว่าจะไม่ได้ทำงานหนักๆนะครับแต่ว่าก็มีช็อตเซฟสวยๆให้เห็นเหมือนกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับในช่วงท้ายเกมที่โดนกดดันหนักแต่เอดูอาร์เมนดี้ก็ไม่เสียประตู ทำให้เขาสามารถเก็บคลีนชีทนะครับในเกมพรีเมียร์ลีกได้สี่เกมในซีซั่นนี้ แนวรับเองนะครับแม้ว่าจะไม่มีติโก้ซินวานั่นคือสิ่งที่หลายคนกังวลมาก่อนหน้านั้นว่าเฮ้ย ถ้ามีติโก้ซินวาเนี่ยจะเป็นอย่างไรการขาดคนที่เพียบไปด้วยบารมีความนิ่งความรอบคอบความละเอียดมากกว่าทุกๆคนในสนามเนี่ยอย่างติโก้ซินวาจะส่งผลกระทบในแง่ร้ายให้กับเชลซีหรือเปล่าผลปรากฏว่าคู่เซนเตอร์ระหว่างเคิร์ตซูมากับอันโตนิโอเรอดิเกอร์ก็ยังโชว์ฟอร์มได้อย่างแข็งแกร่งนะครับอย่างเช่นเคิร์ตซูมาเนี่ยนับได้ว่าพัฒนาฝีเท้าได้ค่อนข้างรุดมากไปเยอะมากนะครับทำงานได้ดีเยี่ยมทั้งบนพื้นและลูกกลางอากาศส่งผลให้โชลินตันนะครับกองหน้าของนิวคาสเซิลเองก็ไม่ได้แผงฤทธิ์ใดๆเลยนะครับส่วนหนึ่งเลยนะครับก็คือการใช้โชลินตันเนี่ยยังไงก็แล้วแต่ มันมีความแตกต่างอย่างสิ้นเชิงระหว่างโชลินตันกับคาราวิสันถ้าเป็นคาราวิสันเนี่ยบางที ทั้งเคิร์ตซูมาและก็เรดิเกอร์อาจจะต้องเจอกับงานที่หนักมากกว่านี้ก็ได้ส่วนเรดิเกอร์นะครับแม้ว่าจะได้ลงสนามเป็นครั้งแรกในพรีเมียร์ลีกในคราวนี้นะครับการออกสตาร์ทครั้งนี้เนี่ยเขาก็ไม่ได้ทำอะไรผิดพลาดสอดประสานกับทางด้านของเคิร์ตซูมาได้อย่างลงตัวฟูลแบ็กสองฝั่งอันนี้ดีอยู่แล้วครับลิสเจมเล่นได้เหนียวแน่นในเกมรับในขณะเดียวกันครับเวลาที่มีช็อตที่จะบุกขึ้นไปเขาก็ทำได้ดีด้วยครับดังนั้นเซซ่าอาสบิลิเกต้าถ้าอยากจะมาแย่งตำแหน่งตัวจริงจากลิสเจมเนี่ยจะบอกเลยนะครับว่าต้องทำงานหนักมากกว่า สามสี่ เท่าเลยทีเดียวส่วนเบนชีเวลนะครับรักษามาตรฐานได้ดีอย่างต่อเนื่องนะครับลูกประตู หนึ่งศูนย์ เขาเองก็มีส่วนสำคัญ หลังจากที่เข้าไปกดดันแนวรับของนิวคาสเซิลจนทำเข้าประตูตัวเองอย่างน่าเขกกะโหลกนะครับแดนกลางแน่นครับเอ็งโกโลกองเต้จับคู่กันกับทางด้านของมาเตโอโควาซิสโควาซิสโดดเด่นครับทั้งเกมรับและเกมรุกถือได้ว่าสร้างความสมดุลให้กับทีมได้เป็นอย่างดีในขณะที่เอ็งโกโลกองเต้ครับบทบาทตามที่เขาถนัดก็ยังคงทำได้ดีตัดเกมได้ทุกรูปแบบก่อนที่บอลเนี่ยไปถึงในแนวรับของทีมเรียกได้ว่าเกมรุกของนิวคาสเซิลแทบจะไม่ได้มีการแผงฤทธิ์ใดๆเลยครับในขณะเดียวกันครับเมสันเมาท์ลูกรักของแฟรงค์แลมพาร์ดเองก็โชว์ลูกขยันความมุ่งมั่นความทุ่มเทขยันหาพื้นที่แล้วก็มีส่วนกับประตูแรกที่ได้นะครับหลังจากที่ปาดจากทางด้านขวาเข้ากลางประตูแถมมีอับราฮัมครับเป็นคนตอกตะปูฝาโลงครับในลูก สองศูนย์ แสดงเห็นถึงจุดแกร่งทั้งเรื่องของบนพื้นและลูกกลางอากาศครับในขณะที่ติโมแวนเนอร์ก็สร้างความปั่นป่วนให้กับแนวรับของนิวคาสเซิลได้เป็นอย่างดีครับช็อตกระชากลูกนั้นนี่แหละฮะคือคุณภาพอย่างแท้จริง ทั้งๆที่เกมนัดนี้นะครับเชลซีไม่มีคริสเตียนพูลิซิสไม่มีไคฮาเวสเกมนัดนี้ฮาคิมซีเยกก็ไม่ได้เปรี้ยงปร้างขนาดนั้นแต่สุดท้ายพวกเขาเดินออกจากสนามในฐานะผู้ชนะนี่คือสิ่งที่เชลซีมีมากกว่าปีที่แล้วครับปีนี้ เชลซีดูนิ่งละเอียดและก็รอบคอบมากขึ้นเกมที่ต้องชนะพวกเขาชนะได้ และมันยิ่งทำให้พวกเขาเล่นได้อย่างมั่นอกมั่นใจเวลาเจอกับใคร มักจะมีความเชื่อมั่นว่าเกมนัดนี้จะต้องมีสามคะแนนหลังจากที่สิ้นเสียงนกหวีดจากผู้ตัดสินนะครับดังนั้นสิ่งที่เราต้องติดตามกับฟอร์มที่ร้อนแรงขนาดนี้ของเชลซีก็คืออย่างเดียวเลยนะครับมาตรฐานและความสม่ำเสมอผมเชื่อว่านาทีนี้นะครับแฟนเชลซีเองก็คาดหวังว่าเฮ้ยปีนี้มันต้องลงเอยกับคำว่า trophy ไม่ใช่ลงเอยกับคำว่าว่างเปล่า จับตาฟอร์มการเล่นของเชลซีกันอย่างต่อเนื่องนะครับทีนี้ขยับมาอีกประเด็นหนึ่งครับเรื่องของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ ปีศาจแดงของโอเล กุนนาร์ โซชาครับเมื่อวานนี้เจอกับทางเวสต์บรอมวิชอัลเบียนทีมจากท้ายตารางชนะไปได้หนึ่งประตูต่อศูนย์หลังจากจบเกมครับโอ้โหแฟนผีไม่ค่อยพึงพอใจกับผลงานภาพรวมและนี่ถ้าไม่ได้จุดโทษของบรูโน่ แฟร์นันด์ก็ไม่รู้ว่าจะไปยิงประตูใส่เวสต์บรอมหรือเปล่า ยังมีในเรื่องของ วี อาร์ มาเกี่ยวข้องอีกต่างหากครับดังนั้นนี่คือสามแต้มที่เป็นสามแต้มที่น่าเกลียดเป็นชัยชนะที่ไม่ค่อยสวยงามสถาพรเท่าไหร่แต่มันคือสามคะแนนที่ต้องการครับผมมีการจับประเด็นเอาไว้ให้สัก สี่ห้า ข้อข้อแรกเนี่ย ผีแดงเกือบตายเพราะนายทวารคนเก่าครับ เป็นอีกครั้งหนึ่งครับที่นายทวารที่โดนปล่อยตัวออกจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกลับมาหลอกหลอนแล้วก็โชว์ฟอร์มหนึบกับทีมเก่าได้ตลอดก่อนหน้านั้นก็มีทอมฮีตันมีดีนเฮนเดอร์สันล่าสุดเป็นแซมจอห์นสตันครับซึ่งเขามีเกมที่ดีมากๆสำหรับ การทำหน้าที่เป็นนายประตูของเวสต์บรอมเมื่อวานนี้ไม่พลาดเลยครับช็อตเซฟหรือว่า super save เนี่ยมีหลายต่อหลายครั้ง ตั้งแต่ต้นเกมยันท้ายเกมสมาธิเต็มเปี่ยมครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่พลาดแม้กระทั่งจุดโทษยังต้องให้ยูไนเต็ดยิงถึงสองครั้งฮะ แล้วฟอร์มหนึบของเขาก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ยูไนเต็ดได้สามคะแนนแบบหืดจับคอเป็นสามคะแนนที่โอ้โหเลือดตาแทบกระเด็นครับแล้วก็เป็นสามคะแนนที่หลังจากจบเกมเนี่ยแฟนผีเป่าปากแบบโล่งใจมาก ข้อที่สองครับดราม่าจุดโทษมันเกิดขึ้นในเกมเมื่อคืนจังหวะที่บรูโน่ แฟร์นันด์สไปเตะผู้เล่นของเวสต์บอมล้มลงในกรอบเขตโทษนั้นตอนแรกเนี่ยเดวิดคูตผู้ตัดสินคนดังก็เป่าปี๊ดทันทีครับแล้วก็ชี้ไปที่จุดโทษ มันคือจุดโทษของเวสต์บอมแต่เมื่อไปเช็ครายละเอียดต่างๆผ่านทางกล้อง วี เอ อาร์ ครับเดวิดคูต เปลี่ยนคำตัดสินไม่ให้จุดโทษกับทางด้านของเวสต์บอมมาเลยมีการถกเถียงกันอย่างเอิกกระเริกในโลกโซเชียลครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งโอ้โหพวกกูรูลูกหนังหลายคนออกมาสับแหลกในการทำหน้าที่ของเดวิดคูตแล้วก็เจ้าหน้าที่ทางกล้อง วี เอ อาร์ ครับอย่างเช่นริโอเฟอร์ดินานด์ซึ่งเป็นอดีตปราการหลังของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ออกมาสับแหลกในจังหวะนี้เช่นกันริโอเฟอร์ดินานด์ครับออกมายืนยันหนักแน่นเลยนะครับว่าจังหวะนั้นที่บรูโน่แฟร์นันด์ไปทำฟาวล์หรือว่าไปสะกิด ผู้เล่นของเวสต์บอมล้มลงเนี่ยมันคือจุดโทษแน่ๆแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยและยังบอกอีกว่านี่คือการตัดสินของผู้ตัดสินที่มันอัปยศที่สุดอีกครั้งหนึ่งของวงการลูกหนังเมืองผู้ดีครับ และผู้ตัดสินเกมนี้ไม่ใช่ใครที่ไหนครับเดวิดคูตคนดังจากเกมเมอร์ซีไซด์ดาร์บี้ที่ลิเวอร์พูลเจอกับเอเวอร์ตัน ครั้งนั้นสร้างความหัวเสียให้กับเดอะคอปเป็นอย่างมากครับ เดอะคอปหัวเสียที่เดวิดคูตไม่ให้จุดโทษแก่ลิเวอร์พูลและไม่ให้ใบแดงแก่จอร์แดนพิกฟอร์ด แล้วนัดนี้เขาก็โดนโจมตีอีกเช่นกันแล้วกลายเป็นว่าแมนยูไนเต็ดก็ตกเป็นจำเลยสังคมอีกแล้วนะครับ แต่ถ้าหากดูจากภาพช้า มันก็จะมีความเห็นที่ชัดเจนว่าบรูโน่ แฟร์นันด์เจตนาที่จะเล่นบอลเขามีการสะกิดบอลโดนก่อนเพียงแค่เสี้ยววินาทีครับแล้วแมนยูก็เลยกลายเป็นว่ารอดตัวที่จะโดนจุดโทษลูกนั้นอย่างหวุดหวิด แน่นอนครับถ้าดูจากภาพช้ามันก็ไม่ควรจะเป็นจุดโทษแต่ถ้าหากจังหวะนั้น ผู้ตัดสินยืนยันคำตัดสินว่าจะเป็นจุดโทษของเวสต์บอมมันก็สามารถที่จะเป็นจุดโทษแก่เวสต์บอมได้ เพียงแต่ วี อาร์ มันก็ทำให้มีทั้งผู้ได้ประโยชน์และก็ผู้เสียประโยชน์ซึ่งแน่นอนครับใครที่อยู่ฝั่งของเวสต์บอมก็หัวเสียกันไปตามๆกัน ทีนี้มาดูประเด็นที่สามครับของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะฮะก็คือเรื่องของเกมรุกปีศาจแดงยังหวังพึ่งตลอดรอดฝั่งได้ยากมาก ปฏิเสธไม่ได้เลยนะครับว่าเกมรุกของปีศาจแดงทำผลงานได้อย่างไม่น่าพึงพอใจครับไม่ได้มีความประทับใจใดๆเลยโดยเฉพาะแผนกกองหน้าที่ต้องยิงประตูให้ได้ ต้องทำอย่างไรก็ได้ให้แฟนผีรู้สึกได้ว่าเฮ้ย นี่แหละคือความหวังสูงสุดของทีม เมื่อวานนี้นะครับอองโตนี่มาร์กซิยาลได้รับความไว้วางใจอีกแล้วนะครับสำหรับการเป็นกองหน้าตัวเป้าของทีมแต่สุดท้ายแล้วดาวเตะเลือดฝรั่งเศสไม่ได้แสดงเห็นถึงความทุ่มเทหรือว่าความมุ่งมั่นให้กับแฟนบอลได้เห็นเลยเป็นอีกหนึ่งเกมที่เขาขาดแรงกระตุ้นขาดแรงกระหายและขาดวิญญาณเพชฌฆาตในการทำประตูครับ จังหวะที่เขาได้สับไกจดจอโอเคอย่างแรกเนี่ยต้องยกเครดิตให้กับนายประตูของเวสต์บอมแต่ถ้ามองให้ลึกลงไปครับช็อตลักษณะแบบนั้นกองหน้าที่ดีควรจะส่งลูกบอลให้เข้าประตูไม่ใช่แบบนั้นครับแล้วมาร์คซิยาลไม่ได้เป็นคนเดียวนะครับที่ทำงานได้อย่างย่ำแย่เมื่อวานนี้เนี่ยเป็นอีกวันหนึ่งครับที่แนวรุกของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทำงานได้ต่ำกว่ามาตรฐานมันก็เลยมีคำถามว่าเอาแล้วทำไมเป็นแบบเนี้ยคุณเห็นอยู่แล้วนี่ว่าเวสต์บอมเขาจะมาไม้ไหนเล่นเกมรับแน่ๆทำไมไม่กล้าที่จะส่งเอดิสันกาวานี่หรือว่าจะเป็นดอนนี่เฟรเบกลงมาแต่ก็ถ้ามองกลับอีกฝั่งหนึ่งก็เข้าใจได้ว่า สิ่งที่โอเลกนาโซชาตัดสินใจเขาก็มีมุมของเขาเขาต้องการจัดผู้เล่นที่มีความสดสภาพร่างกายดีลงเล่นไปก่อนครับไอ้พวกที่ติดทีมชาติเนี่ยอย่างเช่นสกอตแม็กโทมิเนดอนนี่เฟเดเบกหรือจะเป็นเอดิสันกาวานี่จึงไม่ได้เล่นเป็นตัวจริงในขณะที่ปอป็อกบากับเมสันกรีนวูดทั้งเจ็บและก็ป่วยก็ไม่ได้มีส่วนร่วมดังนั้นนี่คือสิ่งที่เราต้องเข้าใจในตัวของโอเลกนาโซชาด้วยเช่นกันข้อที่สี่ครับการสร้างสรรค์ของปีศาจแดงทำได้แย่มาก ไม่ใช่แค่กองหน้าอย่างเดียวบรรดาผู้เล่นตรงกลางครับสร้างสรรค์โอกาสแบบจะจะแจ้งแจ้งเน่งเน่งเนี่ยน้อยมาก ได้แต่ถ่ายบอลไปมาขวางสนามแปะไปแปะมาครอสบอลก็ไม่เข้าเป้าสุดท้ายที่ต้องทำก็คือจ่ายบอลคืนหลังซึ่งที่น่าตกใจครับแมนยูไนเต็ดเนี่ยยิงประตูในจังหวะ open play ไม่ได้นานถึง สามร้อยเจ็ดสิบ นาทีไปแล้วครับสำหรับในเกมพรีเมียร์ลีกแล้วก็อย่างที่ผมบอกไป อองโตนี่มาร์ซิยาลดูเฉยๆมาต้าดูดัดดาดงั้นๆแรชฟอร์ดก็จังหวะนรกไม่มีอะไรเลยครับก็จะมีเพียงแค่บรูโน่แฟร์นันด์เท่านั้นที่ไว้ใจได้และบรูโน่แฟร์นันด์ก็คือประเด็นที่ห้าที่เราจะต้องคุยกันว่าบรูโน่แฟร์นันด์เป็นทุกอย่างให้เธอหมดแล้วครับถ้าแมนยูไนเต็ดปราศจากบรูโน่แฟร์นันด์อยู่ในสนามก็ไม่รู้จะยังไงนะครับไม่รู้ว่าป่านนี้แมนยูไนเต็ดเนี่ยจะอยู่อันดับที่เท่าไหร่เพราะบรูโน่แฟร์นันด์เป็นทุกสิ่งทุกอย่างให้กับปีศาจแดงจริงๆครับไม่ว่าจะเป็นการขับเคลื่อนเกมรุกจะเป็นเกมรับที่ต้องลงไปช่วยทีมด้วยความขยันความทุ่มเทแล้วก็พยายามยิงประตูพยายามที่จะเล่นอยู่คนเดียวพยายามที่จะกระตือรือร้นอยู่คนเดียวพยายามที่จะมุ่งมั่นอยู่คนเดียว ลองคิดดูถ้าขาดตั้งแต่อย่างบรูโน่แฟร์นันด์ไปบางทีปีศาจแดงอาจจะไม่มีอะไรเลยก็ได้ครับ ดังนั้นนี่คือนักเตะที่ขาดไม่ได้เลยขาดแล้วขาดใจจริงๆและข้อสุดท้าย สิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือชัยชนะ เป็นอะไรที่แมนยูต้องการมากๆครับบางทีอาจจะมองว่าเฮ้ยเกมเนี้ยจัดตัวปอดแหกดูไม่ค่อยกล้าเท่าไหร่สำหรับโอเลกุนาโซจาแต่ผมก็พยายามที่จะมองในมุมของโซชาเหมือนกันว่าสิ่งที่เขาต้องการคือความระมัดระวังตัวเขาเองก็ไม่ได้ประมาททีมอย่างเวสต์บอมโอเคชื่อชั้นอาจจะมองได้ว่าเวสต์บอมไม่น่าจะมีอะไรแต่มันก็ไม่ได้หมายความว่าพวกเขาจะไม่มีทีเด็ดหรือว่าไม่มีอาวุธที่จะยิงประตูได้ไม่อย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวแบ็กกีคงจะยิงประตูเชลซีได้ถึงสามประตูนะครับนั่นเป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่โซชาค่อนข้างที่จะระมัดระวังตัวเหมือนกัน เล่นให้แน่นอนชนะเท่าไหร่ก็ได้ขอให้ชนะสุดท้ายพวกเขาชนะได้จริงๆอาจจะไม่ใช่เกมที่ห่วยแตกอะไรมากแต่ก็ไม่ใช่เกมที่น่าประทับใจใดๆอย่างไรก็ตามครับสามคะแนนนัดนี้ผมถือว่าสำคัญถือว่าเป็นการปลดล็อกไปด้วยเพราะว่านี่คือสามคะแนนแรกที่ทำได้ที่โอลด์แทรฟฟอร์ดสำหรับเกมลีกนะครับแต่มันควรจะต้องมีอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่าแน่นอนครับคุณได้สามคะแนนคุณได้ผลการแข่งขันแต่คุณต้องมีฟอร์มการเล่นที่ประทับใจด้วย ถ้าทำได้ทั้งสองทางผมเชื่อว่าแฟนผีก็คงจะไม่บ่นอะไรมากมายหรอกถูกต้องไหมครับเอาละนั่นคือทั้งหมดครับขอบคุณทุกคนด้วยฮะที่อยู่รับฟังกันใครที่ยังไม่เคยกด subscribe ติดกระดิ่งให้กับช่องทาง Eka Channel ยังไงก็ช่วยกันรบกวนกด sub ติดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนกันด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดในการติดตามรับชมเพราะว่าที่นี่ Eka Channel เป็นช่องทางของแฟนบอลทุกสโมสรครับ